โก้ วศินเผยตกใจขอโทษผู้ใหญ่ยันไม่ได้เจตนาโล่งใจหลังได้ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ได้โดนยกเลิกสัญญาไปแบบกระทันหันซึ่งในวันที่ 19 ต่อค2565 โก้ วศิน อัศวนราช พระเอกหนุ่มเปิดใจหลังถูกช่อง 7 ประกาศยุติสัญญาก่อนกำหนดเมื่อวันที่ 14 ต่อค ที่ผ่านมาทำเอาตะลึงแฟนคลับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักโยงเหตุปลดฟ้าผ่า จากการที่พระเอกหนุ่มข้ามช่องไปออกรายการดังเดอะวอลซองร้องข้ามกำแพงโดยเจ้าตัวเผยว่ามันก็มีหลายอารมณ์เกิดขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมันก็มีทั้งความรู้สึกงงมีทั้งตะลึงตกใจเสียใจมันมีหลายอย่างก็เลยไม่ได้บอกว่ามันจะไปในอารมณ์ทิศทางไหนเป็นหลักมันอวนๆได้ออกมาอธิบายแล้ว รู้สึกโล่งไหมโล่งครับก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆก็รอคอยวันนี้ตื่นเต้นมากครับผมอยู่ในวงการมาค่อนข้างนานก็เพิ่งเป็นประเด็นที่ Talk of the Town ได้ขอโทษผู้ใหญ่แล้วใช่ได้ขอโทษแล้วและชี้แจงว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มันไปในทางที่ไม่ให้เกียรติอะไรใดๆเลย วันนี้ผมก็ออกมาเล่าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ทราบพอทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันเราเคว้งไหมจะไปต่อยังไงหรือมีค่ายไหนมาจีบไหมอันนี้ผมว่าทางผู้จัดการคือก่อนหน้านี้เขาก็คงมีลองถามไว้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติของนักแสดงว่าถ้าสมมติหมดสัญญาแล้วเราจะทำยังไงต่อ เพื่อเป็นการวางแผนเส้นทางของการงานเล็งไว้ไหมว่าจะไปเซ็นกับค่ายไหนเราก็อยากจะหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆจะได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำได้เจอแฟนๆกลุ่มที่เราไม่เคยได้ไปเห็นเขาตอนนี้ใช้คำว่านักแสดงอิสระก่อนจะใช้อย่างนั้นก็ได้ตอนนี้เราก็ทำเพลงแต่งเพลงเขียนเพลงทั้งวันเลยครับ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews